อันนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นใช่ไหมครับ แม่อ้อมก็เลยจัดเต็มเลยครับ นมน้องวิน
หมดแล้วมีแค่นี้แหละ
นะฮะ
วันนี้วันสุดท้าย
วันนี้สุดท้ายเท่าไหร่นะ
ก็17 บาทอะ เนี่ย17 บาท
แพ็คละใช่ไหมฮะ แพ็คละ17 บาทตกกล่องละ เท่าไหร่
กล่องละไม่เท่าไหร่ก็ไม่ถึง5 บาทอะ
5 4 20เนาะ ก็4 16 บาท ก็กล่องละ4 บาทกว่าๆนะ4 บาทกว่าๆ
4.50 บาท
4 บาทกว่าๆ4 บาท 50เนาะ ก็เนี่ยฮะไปเซเว่นเนาะไปเซเว่นก็ มันดูว่าโปรโมชั่นเขามีจัดอะไรถ้ามันถูกกว่า ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆก็จัดกันเลยนะฮะอันนี้ก็ เหมามาก็ได้ลดต้นทุนการใช้ชีวิตไปอีก
ทุกสาขา
นะครับ รู้สึกว่าจะมีทุกสาขาด้วยนะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับวันนี้มันสุดท้ายแล้วด้วย <laughs> วันนี้มันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่8เนาะ8ที่เท่าไหร่ไม่รู้เนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เนาะ ประมาณนั้นนะครับนี่ก็ไอ้ตัวเล็กก็อิ่มไปนะตอนนี้คือไอ้ตัวเล็กชอบกินนมนี้มากที่สุดละนมอย่างอื่นไม่ชอบกิน
ชอบกินแล้วก็ซอยเหมือนกัน
นะครับ ชอบกินแลคตาซอยด้วย
แต่ให้กินมากไม่ได้
นะแล้วก็โปรโมนี่เป็นอะไรที่กินบ่อยที่สุดแล้ว ก็เลยจัดเต็มเหมาแพ็คกันมาเลย นะฮะ ไปแล้วครับ